สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาตัดทรงเสยนะคะ ความยาวประมาณ 4 นิ้วนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เรายกผมด้านบนนะคะ ช่อช่วง center นะคะ ตัดลงมานะคะ ตรงกลางนะคะ center นะคะ ตัดทั้งหมดเลย ความยาวจะเท่ากันทั้งศีรษะนะคะ ทรงเสยสั้นทรงนี้นะคะ แบ่งแถวเป็นแนวนอนนะคะ ตัดยาวมาประมาณ 3-4 แถวนะคะ ความยาวจะประมาณ 4 นิ้วนะคะ ยกเว้นด้านข้างกับช่วงทุยนะคะ ความยาวก็จะ ยาวหน่อยหนึ่งเพื่อทิ้งทุยนะคะ ด้านข้างจอนก็จะสั้นนิดนึงนะคะ จารย์เขาตัดต้อนทรงนะ ตัดตั้งแต่กำหนดความยาว นะคะ ด้านบนนะ ตัดแล้วก็ไล่จนไปถึงข้างล่างนะคะ ตัดเอาความยาวออกก่อนนะคะ เมื่อเราได้ความยาวแล้วนะคะ เราก็จะตัดเช็คในลักษณะการตัด แนวขวางนะคะ ตามกะโหลกศีรษะนั่นเองนะคะ พอเราตัดแนวนอนเราก็เช็คแนวขวางนะคะ พอตัดแนวขวางเราก็เช็คแนวตั้งนะคะ วน นะคะ จากซ้ายไปขวาหรือจากขวาไปซ้ายก็ได้นะคะ เราก็วนตัดให้ทั่วเลยนะคะ ทั้งศีรษะนะคะ ความยาวก็อยู่ที่ประมาณ 4 นิ้วนะคะ จากนั้นด้านข้างนะคะ อาจารย์เขาจะตัดลักษณะ over scissor comb cut ขึ้นไป โดยการตัดครั้งนี้ลูกค้าระบุว่าให้เปิดหูนะคะ อาจารย์เขาก็จะตัดนะคะ เปิดหูนะคะ แล้วก็ตัดต่อด้านหน้านะคะ คว้านหูเปิดหูนะคะ แล้วก็ตัดให้สั้นขึ้นไปนะคะ เวลาตัดนะคะ เราก็จะตัดให้ชนใบหูพอดีนะคะ ไม่ให้มันสูงมากจนเกินไปนะคะ แล้วก็ซิกแซกนะคะ ตัดซิกแซกให้ปลายบางพลิ้วนะคะ ด้านหลังก็เช่นกันนะคะ ตกลงกับลูกค้านะคะ ความยาวมีรากไสเล็กน้อยนะคะ ก็จะตัดนะคะ โดยวิธีการตัดก็เราจะ เอียงหวีออกนะคะ สันหวีชิดตีนผมนะคะ แล้วก็แนบ ขึ้นไปนะคะ เอาหวีนำนะคะ แล้วก็กรรไกรตามนะคะ scissor ขึ้นไปนะคะ ความยาวก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ขวากับซ้ายนะคะ ก็ทำเหมือนกันเลยนะคะ อย่าลืมนะคะแหงนปลายหวีออกด้วยนะคะ เพื่อ รักษาความทุยนะคะ แล้วก็เก็บตีนผมนะคะ แล้วก็หลังใบหูนะคะ ก็ค่อยๆช้อนขึ้นนะคะ แล้วก็ตัดผมส่วนเกินออก นะคะ ทีนี้มาถึงเรื่องด้านหน้าจอนะคะ ก็เอียงหวีนะคะ ตัดให้เท่ากับฝั่งที่เราขึ้นไว้นะคะ เราขึ้นด้านขวานะคะ ตัดด้านซ้ายก็ให้เท่ากันนะคะ ก็ค่อยๆเคลื่อนหวีขึ้นนะคะ แล้วก็ ตัดช่วงจรกับด้านหน้านะคะ ให้เชื่อมกันนะคะ เมื่อได้ความยาวด้านหน้าแล้วนะคะ เราก็จะแต่ง นะคะกรอบทรงนะคะ ให้สวยงามนะคะ พอเราขึ้นทรงเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะใช้ฟันปลานะคะ ค่อยๆตัดบริเวณกรอบทรงนะคะ สังเกตว่ากรอบทรงมันจะมีความหนานะ เราก็จะใช้ฟันปลานี่แหละ ใครที่ทำเทคนิคไม่เป็นก็ง่ายๆนะ การสับฟันปลาก็ลักษณะเวลาเราสับนะ จะสับเฉียงๆนะคะ เราจะไม่สับขวางนะเสร็จแล้วเราก็เอากระจกให้ลูกค้าดูนะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้ปัตตาเลี่ยนตัวเล็กนะคะ ในการเก็บขอบเก็บรายละเอียดนะคะพอเสร็จแล้วเราก็จะใช้มูสนะคะ แล้วก็ไดนะคะ ยกโคนไปงุ้มนะคะ เราก็ไดเริ่มไดจากด้านหลังนะคะ ก็ขึ้นมาเรื่อยๆเป็น หน้าหวีหน้าหวีนะคะ หน้าหวีต่อหน้าหวีนะ ค่อยๆไดมาเรื่อยๆเลยเห็นไหมคะ สังเกตว่าไดยกโคนด้วยแล้วก็ย้ำโคนด้วยนะคะ โคนมันจะได้ตั้งอยู่นะ นะคะเราอยากจะลูกค้าแสกด้านไหนนะคะ ลูกค้าแสกด้านนี้นะเราก็จะโน้มผมไปหาด้านแสกนะ เพื่อให้ผมยกนะคะ ยกโคนขึ้นนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็จะเป่าลมเย็นนิดนึง นะคะเสร็จแล้วก็ ไดเก็บข้างๆนะคะ ด้านข้างก็ไดให้แนบเลยนะคะ ไดเสยๆมานะคะ ทรงเสยนะคะ เราก็สามารถไดได้หลายแบบนะ จะไดเป็นหน้าม้าลงมาก็ได้ หรือจะไดเสยไปด้านหลังทั้งหมดเลยก็ได้นะคะ นี่ไดย้ำโคนนะคะ ไดย้ำโคนนะคะ ให้โคนมันตั้งขึ้นนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใช้กรรไกรเก็บรายละเอียดนะคะ ในส่วนของผมที่มันงอนที่มันชี้นะคะ ก็เก็บรายละเอียดนะคะ ตรงช่วงหลังใบหูนะคะสำรวจให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นก็ใส่แว็กฉีดสเปรย์ตามต้องการได้เลยนะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ทรงเสยนะ สำหรับท่านไหนนะคะ อยากเข้ามาตัดผมกับอาจารย์ใหญ่นะคะสำรองจองคิวล่วงหน้านะคะ ได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 081-985-6234 และ 062-548-3999 นะคะ ร้านอยู่พหลโยธิน 52 นะคะ ตรงข้ามตลาดสดยิ่งเจริญนะคะ ก็ใส่แว็กใส่เป็นสเปรย์นะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณลูกค้านะคะ ที่อนุญาตให้ถ่ายวิดีโอนะคะ ขอบคุณช่างใหญ่ด้วยนะคะ ที่แบ่งปันนะคะ วิธีการตัดผมนะ ใครอยากเรียนนะคะ ก็โทรมาสัมภาษณ์ด้วยตัวเองนะคะ ตามเบอร์ที่ให้ไว้เลยนะคะ แล้วก็อาจารย์ก็เก็บรายละเอียดเล็กน้อยนะคะ มีผมดีด สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ